สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดลอง ทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ดูว่า อย่างที่เขาแนะนำนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราแนะนำไปแล้ว เราจะมาเริ่มทำกันเลย อันนี้เป็นตัวเครื่องที่ปั่นนี่เป็นตัวปั่น นะผมจะใส่ไปเลย จะใส่ไข่ลงไป นะเขาให้ใส่ไข่4ฟองผมเลือกที่จะใช้4ฟองเพราะว่าจะต้อง ใช้เยอะนิดนึง นะครับแล้วก็มี เขาบอกให้ใส่ ผงชูรส4ช้อนตามจำนวนไข่ จะลองดูนะครับว่าจะใส่4ช้อน ใส่ลงไปดู นะครับ4ช้อนโต๊ะนะเต็มที่โอเค1 2 3เขาให้ใส่ให้เต็มเลยนะครับผมก็เลือกใส่ที่จะใส่ให้เต็ม4นะฮะ4ช้อนเต็มๆนะครับขออนุญาตเก็บไปก่อนไว้ใช้ครั้งต่อไป แล้วพอมีน้ำตาล ผมเลือกจะใช้น้ำตาล เขาเรียกว่าน้ำตาล สีน้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลขาวหรือน้ำตาลฟอก ใช้4ช้อนพูนๆเลยเขาบอก1 2 3 4นะครับ4ช้อนเต็มๆเลยไม่ต้องห่วง ใส่เยอะกว่านั้นก็น่าจะได้เพราะมันเป็นอาหารจุลินทรีย์ น้ำตาลจะเป็นอาหารจุลินทรีย์อย่างดี นะแล้วเขาบอกให้ตามด้วยนมเปรี้ยวนะเท่าที่หาได้ นะผมก็เลยใช้ยี่ห้อนี้เท่าที่ ใช้ได้หาได้นะเทให้หมดเลยใส่ไปหมดขวดเลย นะครับใส่ไปหมดขวดเลย และบางคนบอกว่าให้ใส่ ไอ้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องดื่มชูกำลัง ผมจะใส่ไปประมาณ1ฝา แล้วกันนะ ใส่ประมาณ1ฝา จะ แล้วก็ตามด้วยบางคนเขาบอกว่าให้ใส่กับกะปินะฮะกะปิ ผมก็เลือกที่จะ เอายี่ห้อนี้เท่าที่มี นะครับจะลองดู อันนี้ใช้ไปครั้งหนึ่งละ ก็จะมี เขาเรียกว่า มีเทียนนะฮะไว้ปิดหน้า นี่คือ กะปินะฮะกะปิที่เรา กินกันนี่แหละเขาบอกให้ใส่ประมาณ1ช้อนผมก็จะใส่ช้อนเต็มๆนะ ก็จะใส่ช้อนหนึ่งเต็มๆโอเค จากนั้น ผมก็จะใช้วิธี ปั่น นะครับใช้วิธีเครื่องปั่น นะครับไม่ต้องตีเพราะว่าเปลือกไข่ก็จะได้ละเอียด เต็มที่นะฮะเปลือกไข่ไม่ต้องทิ้ง เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำนิดนึง นะครับล้างช้อนลงไปด้วยล้างช้อนกะปินะครับ น้ำนี้เป็นน้ำดื่มนะฮะที่เขาขายกันยกโหลกันแล้วกันนะครับผมจะลองใช้น้ำดื่มเอง ผมจะลองใช้น้ำที่เราดื่มกัน แทน บางท่านบอกว่าให้ใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติ ผมไม่มีน้ำจากแหล่งธรรมชาติผมก็เลยลองใช้ น้ำดื่มนะน้ำดื่มที่เราดื่มกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะปั่น นะครับผมจะใช้วิธีปั่นให้ละเอียดให้เข้ากันไม่ต้องเสียเวลามาตี ไข่ให้ละเอียดนะใช้ตัวนี้ ทีเดียวจบ มาลองดูว่าละเอียดแค่ไหน โหละเอียดมากครับ พูดง่ายว่าเปลือกไข่นี้ไม่ต้อง บี้ไม่ต้องบดให้ละเอียดนี่ก็บดให้ละเอียดเต็มที่แล้ว นะครับโอเค ได้มาแล้ว ผมก็จะใส่นี่เลยน้ำอยู่ที่ 3.78 ลิตร 3 ลิตรกว่าๆนะครับน้ำดื่ม ทีนี้ที่ผมได้เตรียมไว้ และ ที่เหลือก็จะใส่นี่ด้วย นะครับจะเติมน้ำลงไปก่อนแล้วกันตัวนี้ เติมน้ำลงไป ตัวนี้อยู่ที่ประมาณไม่ถึงลิตรนะจะอยู่ที่ประมาณครึ่งลิตรตัวนี้ ไม่ถึงลิตรดี946 มิลลิลิตรขวดนี้นะครับ ผมก็จะเติมน้ำเกือบให้เต็ม เหลือพื้นที่ไว้ สำหรับการเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์แล้วค่อยเติมน้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับ ผมเตรียมมาไว้3ขวด นะครับ เตรียมมาไว้3ขวดนะฮะ จะเติมไว้ให้เต็มที่นะครับ ดูซิว่า จะประสบความสำเร็จไหม จะประสบผลสำเร็จตามที่เขาแนะนำกันไหม นะครับ มีกลิ่น <laughs> มีกลิ่นทุกอย่าง นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู ตัวนี้นะครับเลื่อนกล้องมาใกล้ๆ เนี่ยทีนี้ผมก็จะเติมลงไปเลย นะครับผมจะเติมลงไปเลย ดูมาเยอะเลย เติมลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ ให้ดูที่ขวดแล้วกันนะผมเติมไปแล้วขวดใหญ่ตัวนี้3ลิตรกว่า3ลิตรจุด78นะ3ลิตรกว่าตัวนี้ก็จะเติมตัวนี้ไม่ถึงลิตรขวดนี้นะครับผมก็จะเติมไปเต็ม ไม่เต็มเหลือไว้อีกขวดนึงแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเติมน้ำอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ปากใหญ่หน่อยก็เติมได้ดีได้เร็ว เหลือไว้ขวดใหญ่หน่อยแล้วกัน นี่ยังเห็นฮะ เห็นไหมครับรู้สึกจะมี เขาเรียกว่ามีเปลือกไข่ นะมีเปลือกไข่อยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำ นิดนึง ขออนุญาตเติมน้ำนิดนึง ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าเปลือกไข่เขาไม่ค่อยลง นะครับผมก็เลยจะต้องใช้วิธีฉีดน้ำเข้าไปช่วย ฉีดน้ำเข้าไปช่วยก็ยังลงไม่หมด ขอเป็นน้ำที่เต็มขวดแล้วกัน เปลี่ยน น้ำเต็มขวด นะครับ ก็จะได้ล้างเอาเปลือกไข่ ก็จะได้ล้างเอาเปลือกไข่ลงไปให้หมดเลย นะครับเขาไม่ค่อยลง ผมก็ใช้วิธีนี่แหละ นี่เลย เราไม่ต้องไปล้างให้เสีย นะล้างเอาขวดของเรานี่แหละ นะครับ เอาทุกหยดนะ เป็นไข่ เป็นน้ำตาลผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ ไข่โอเค ก็ใส่เต็มที่ มีตัวนี้แล้วก็ต้องใส่ ล้างไปอีกนิดนึงนะขออนุญาตมาทางนี้แล้วกัน ครับ ดูซิว่าจะประสบความสำเร็จไหม นะตามที่อาจารย์ YouTube ทั้งหลาย แนะนำมาเราก็ทำตาม เดี๋ยวจะลองไว้ใส่พืช นะฮะ แสดงว่าน้ำก็ยังพอมีนะฮะผมจะเติม อันนี้ให้เต็มผมจะไม่เติมให้เต็มผมจะเหลือไว้หน่อยหนึ่งเพื่อให้เขาเกิดมีพื้นที่ ในการ ขยาย นะสร้างแก๊สก็จะมีพื้นที่ให้เขา นะครับตัวนี้เติมเยอะหน่อยแล้วกัน โอเค ได้ทั้งหมดประมาณ3ขวดนะมีขวดใหญ่ ด้วย มีขวดใหญ่ แล้วก็มีขวดกลาง เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต ปิดก่อนแล้วค่อยเขย่า นะครับขออนุญาตปิดแล้วค่อยเขย่า โอเคเขย่าเสร็จแล้วก็ไปตากแดดนะฮะแดดก็อย่างที่บอกภายใต้อุณหภูมิที่อยู่ที่ประมาณนะครับ20 กว่าองศา สูงสุดก็ 26 องศา นะโดยทั่วไปก็จะ ต่ำกว่า 20 บางช่วงเวลาก็อยู่ที่ 10 นะฮะ10 นิดๆก็ลองดูว่า จะเกิดผลไหมจะได้ผลประโยชน์ได้ผลเต็มที่ไหม นะครับนะฮะเขย่าเขาบอกว่าให้อุ้ย เขาบอกว่าให้เขย่า ทุกวัน ไปเขย่า เพื่อให้ ก็เรียกว่าเพื่อให้สารจุลินทรีย์นั้นแตกตัวเร็วขึ้น นะครับ อาจารย์หลายท่านบอกว่าให้ไปเขย่า ต้องไปเขย่าทุกวันแล้วก็เปิดฝา ให้ แก๊สเข้าออกหน่อย นะครับเราก็จะทำตาม วันนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งเราก็จะเอาไปตากแดด สังเกตว่าสีน่าจะเป็นไปด้วยหนึ่ง ของ น่าจะเป็นกะปิ ที่ออกมาสีนี้ครับบางท่านบอกว่าใส่กะปิแล้วสีเขาจะแดงสวยและแดงเร็ว นะเป็นเร็ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็พี่เบิ้มเลยพี่ใหญ่โอเคออกจากสีขุ่น สีน้ำซาวข้าวนะครับลองดูว่า จะได้ผล อย่างที่อาจารย์ เขาบอกไหมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเขียนไว้วันนี้วันที่18นะ โอเค รู้สึก หมึกก็จะหมดละ August 18 นะ มาไม่ออกซะละ โอเคแล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วกัน ไม่ออกละก็ไม่เป็นไร จำเอา จะเห็นไหมไม่เห็น โอเค งั้นก็ เสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวเราจะ นำออกไปตากแดด ดูว่า บางท่านบอกว่า3วันก็ใช้ได้บางท่านก็บอกว่าให้ใช้ ประมาณ45วันแล้วเราจะลองดูนะครับ